ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวรัตนโกสินทร์ ร้านจะอยู่ โซน A ซอยแปด ร้านนี้คือ A สี่ อะไรนะสี่แปดสี่เก้า มาแล้ว อันนี้อะไรเส้นใหญ่เนื้อทุกอย่าง ของเธออะไรอ่ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเนื้อสด
เส้นเล็กแบบว่าไม่ใส่เครื่องในอ่ะ
เนื้อสดลูกชิ้นไม่ใส่เครื่องในแล้วก็แคบหมู นี่ อันนี้จะ เส้นเล็ก เนื้อสดเฮ้ยมีเนื้อเปื่อยด้วย เนื้อเปื่อย แล้วก็ลูกชิ้น ส่วนนี้เส้นใหญ่รวมทุกอย่างมีอะไรบ้าง
กินแล้วนะ
ชิมแล้วบอกด้วยนะว่าเป็นไง อันนี้อะไรอ่ะม้าม
อืม เข้มข้น
ต้องปรุงไหม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มไม่ต้องเข้ม
น้ำเปล่า
เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน
ใบนางลูกชิ้น เรามาร้านนี้ประจำเลยทุกครั้งที่มา
ได้ครับมา
หมูสด ธรรมดาห้าสิบใช่ป่ะ อร่อยไหม
นี่ไงเส้นหนูเหนียวเหนียวอะ
อืม
ไม่ต้องปรุง
จากร้านก๋วยเตี๋ยวรัตนโกสินทร์เดินตรงมานะครับ ก็แนะนำเลยร้านนี้ indreamcafe ร้านนี้แนะนำครับสำหรับคอกาแฟได้รางวัลเยอะมาก บรรยากาศหน้าร้านนะครับ
ที่สูตรเลมอนคอฟฟี่ไม่ขมที่เป็น
จะสั่งอะไร
เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
มอคค่าเย็นปกติ มอคค่าเย็นหวานปกติครับ
เอ่อลูกค้าอยากทานกาแฟจีนไหมครับมันมีคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางตัวนี้เป็น fruity ครับตัวนี้เป็น nutty
เอา
ถ้าทานนมเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ถ้าเป็น
เอา fruity อันนี้คั่วกลาง
fruity เป็นอเมริกาโน่
ค่ะ
ถ้าเป็นมอคค่าครับ
มอคค่าเอาตัวไหน
มอแนะนำตัวไหนดีครับ
มอคค่าคั่วเข้มไหม
สองตัวนี้ครับตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดี
ครับผม
เธอลองอันนี้ไหมอันนี้ดีกว่า
อ่า
คั่วกลาง
ถ้าคั่วเข้มมันจะเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่ไม่คั่วเข้มจะขม
ขมเหรอ
ใช่ถ้าคั่วกลางก็จะมีแล้วแต่ว่าเป็นกาแฟมันเป็นเม็ดแบบนี้
อ๋อ
มอคค่าหวานปกติไหม
ปกติครับ
มอคค่าหวานปกติส่วนอเมริกาโน่ไม่ไม่หวาน
ครับบ๊วยป่าให้แก้วหนึ่งครับ
อันนี้แบบคั่วเข้มเหรอ
Medium to dark
อ๋อแล้วนี่คือ คั่วกลางเหรอ
medium dark จะเป็นเนี่ย dark chocolate body intense อันนี้คั่วกลางอ่อนมันจะเป็น
ร้านนี้ของเราอ่ะ
เหมือนกันคั่วกลางอ่อนมันจะกลิ่นอันนี้มันจะชัดขึ้นแล้วมันจะไม่ขมมาก
เป็นกาแฟอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอาราบิก้า
อืมลาเต้ครับลาเต้
เปรี้ยวนิดเดียว
บราซิลเหรอ ไทย
เนี่ยบราซิลไทยลาวอันนี้เป็นไทยเอธิโอเปีย
ลาว อ๋อ ได้แล้วอันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
มอคค่าอันนี้อ่ะอเมริกาโน่ลองชิม
อเมริกาโน่คั่วอ่อนกลางเป็น blend เอธิโอเปียไทย อร่อยดี
หืมเป็นไงบ้าง อ่ะลองชิมนี้ลองชิมนี้รีวิวอันนี้เอารีวิวนี้ก่อน
ก็คั่วคั่วค่อนข้างกลางกลางไปทางเข้มนะเราว่า
อเมริกาโน่ อืม
ไม่ได้อ่อน
อือฮึ
แล้วมี fruity นิดหน่อย
อืม
ส่วนอันนี้นะ คนก่อน อร่อยดี
อร่อยไหม
อร่อยหวานหวาน
เข้ามา โครงการยี่สิบห้า ซอยสามทับหนึ่ง และเห็นอันนี้แล้วเราก็เลี้ยวมา โครงการยี่สิบสองแทงเข้าเลขที่ซอยสี่ทับสอง ถึงแล้ว วันนี้มีอะไรบ้าง
มากินป่ะ
ไม่รู้
เอาครึ่งโลไหม ซื้อกลับบ้านด้วย
เราหิ้วหิ้วไปต้องหิ้วหิ้วไปนะ
เอ้ยได้ไม่เป็นไร
หมูย่างน้ำผึ้ง
ครึ่งโลนี่ประมาณเยอะแค่ไหนอะ
อืม
ชิ้นครึ่งอ๋องั้นเอาครึ่งโล เอาปลาอินทรีเค็มไหมมาน่าจะกินนะ
มีน้ำพริกขิงไข่เค็ม
เอาปะ
เธอกินอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
นี่ไงซื้อนี้ด้วย
อือฮึ
สี่ตัวไหม
มีบะจ่างข้าวเหนียว
เอาหมู เอ๊ะต้องสั่งตรงไหนเนี่ยงง
สั่งตรงนี้
สั่งตรงนี้เหรอ
อืม
งงมาก
อืม
สั่งตรงไหนเนี่ยงงแถว
อ่ะ
เอาหมูครึ่งโลจ้ะ
นี่ดูเขาปิ้งดีกว่า
ครึ่งโลแล้วก็เอาปลาอินทรีเค็มนั่นน่ะเอาห้าตัว
ดีใจไหมหาเจอแล้ว
ดีมากอยากกิน จ้า
อ่าถึงแล้วร้านทับทิมสยาม
ก็มีไม่ใช่เหรอไอติมมะพร้าวมีปะ
ก็นะครับ อืม ดูเมนูยังกินอันไหน
เรากินทับทิมกรอบ
ฮะ
ทับทิมกรอบ
มันมีทับทิมสยาม นี่มีอย่างนี้ ทับทิมมะพร้าวกะทิ
นี่
เอออยากกินเหมือนเราด้วย
กินอันนี้
อืม
เอาเหมือนกันปะ
เดี๋ยวกำลังดูก่อนโทษโทษโทษสรุปเธอวันนี้
อืม
ตัวเราวันนี้
อืม
ไปดูเขาทำดีกว่า อืม
เพิ่มสลิมไหมคะ จ่ายตังค์
อันนี้ชำระเงินเลยใช่ไหมอ่ะหยิบ
เลี้ยงเลี้ยงนะ
อ่าหยิบให้หน่อย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ทับทิมมะพร้าวกะทิอ่า ส่วนอันนี้ ทับทิมสยามซ่าหลิ
น้ำแข็งกลมๆน่ารัก
น้ำแข็งกลม
ปุยๆน่าจะสดชื่น
ๆอันนี้ของเรา นี่ไงของเราเป็น
หอมดิ
นี่เป็นทับทิมกรอบ
นวลนวล นัวนัว
สลิม
นัวนัวสดชื่น
แล้วก็อันนี้ พระเอกของพระเอกของงาน มะพร้าวกะทิใช่ป่ะ
อืม
มาใน น้ำน้ำกะทิไหนรีวิวซิ อร่อยไหม เป็นยังไงบ้าง
หอมดีนะ
หอมเหรอ อ่าให้ชิมอันนี้
ไม่เอาเหมือนกัน
ให้ชิมตัวนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกัน น้ำเดียวกัน
ใช่ของเราสีสวยกว่า อืม อืม น่ากิน ไปกินก่อนดีกว่า อากาศร้อนๆเนาะ ต้องกินนี่
สดชื่น
มี นี่ด้วยมีแห้ว
손을 잡아줘 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 너를 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게.